พอดแคสต์ค่ะ วิชาเรื่องนิเทศศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฐการสายโอภาส ระดับชั้นม 5/11 เลขที่ 32 ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเสนอความคิด และอธิบายความคิดและมุมมองของตัวเราเองนะคะ ค่ะ ความคิดและมุมมองของตัวเอง หมายถึงความคิดของเราที่เรากำลังคิดว่า เราอย่างเช่นเราคิดเหมือนว่าเราจะไปกินข้าวอะไรอย่างนี้ นะคะ แต่ว่าความคิดของเราเนี่ย ไม่เหมือนกับคนอื่น เราคิดอีกแบบหนึ่ง คนอื่นคิดอีกแบบหนึ่ง ความคิดและมุมมองของตัวเอง หมายถึงความคิดที่เรากำลังทำอะไรอยู่ ไม่ว่าจะเป็น ในการทำงาน การทำรูปแบบอื่นๆ ความคิดทำให้ตัวเองมีความสุข การตั้งเป้าหมายชีวิตหลายๆคนเนี่ย อาจจะคิดว่าแค่เงินสามารถซื้อความสุขได้ เงินสามารถ ซื้อได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เงินสามารถ ซื้ออย่างนู้นอย่างนี้ได้ แต่คนเราก็สามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ ความคิดของคนเราไม่เหมือนกันอย่างนี้ อีกคนเงินซื้อความสุขได้ทุกอย่าง แต่กับอีกคน เงินไม่สามารถซื้อได้ทุกอย่างกับความคิด และมุมมองของคนเรา มันจึงแตกต่างกันในชีวิตจริง การรู้จักปล่อยวางมันเกิดผลดีต่อคนที่ได้รับความเดือดร้อน อย่างเราทำให้คนอื่นไม่พอใจหรืออะไรอย่างนี้ แต่มันเป็นความคิดของเราที่ว่าเราคิดยังไงเราทำอย่างนั้น มีจิตใจที่แน่วแน่ การรู้จักวางแผนปล่อยวางมันเกิดผลดีต่อคนที่ได้รับความเดือดร้อน แต่เวลาที่เราตัดสินใจอะไรไปแล้ว ในการตัดสินใจของเรานั้นถูก คนอื่นมองว่ามันเกิดผลเสีย มันไม่ดีอย่างนั้น มันไม่ดีอย่างนี้ แต่ในความคิดของตัวเราเองนั้น แล้วว่าคิดว่ามันไม่ผิด เรามั่นใจในงานของเรา การตัดสินใจของตัวเราเองนั้น สิ่งต่างๆ แบบนี้เป็นเพียงแค่ความคิดตอนนี้ ฉันเป็นวัยรุ่นคนหนึ่ง ทำตัวสนุกไปวันๆ เรียนบ้าง ไม่เรียนบ้าง ไปเที่ยวบ่อย มีคนส่วนน้อยที่มองฉันว่าฉันไม่ค่อยเอาอะไร ไม่ค่อยตั้งใจเรียน ฉันไม่ถือสาเขาเลยสักครั้งหนึ่ง ฉันคิดได้แต่คิดในใจไม่ได้ตอบโต้ออกไป เพราะถ้ารู้สึกว่าฉันตอบโต้ออกไปคำพูดของฉันมันจะไม่ดี เพราะฉะนั้นรู้ดีว่าความคิดของคนเราไม่สามารถมาบังคับให้เขาชอบเราหรือไม่ชอบเรา หรือให้มารักเรา คนเรามีความคิดที่แตกต่างกันไป ฉันแค่ทำตามหน้าที่และความคิดของฉันไปที่ทำให้คนอื่นไม่เดือดร้อนและสร้างปัญหา มุมมองของทุกคนล้วนแล้วแตกต่างกันไป ใครจะว่าดีก็ดี ใครจะว่ายังไงก็ตาม เราจงเชื่อใจในตัวเองให้มากที่สุด ไม่ควรเอาอะไรมาใส่สมองให้ตัวเองเกิดความเครียด ไม่ต้องมานั่งแคร์ความรู้สึกคนอื่น สำหรับคนที่เขามองเรายัง ไม่ดีพอ เพราะคำพูดของลมปากคนอื่น เราต้องมั่นใจในตัวเราเองมากที่สุด จึงจะใช้ชีวิตเหล่านี้ต่อไปแบบมีความสุขมากขึ้น พาตัวเองไปปลดปล่อยผ่อนคลาย คลายเครียด ไม่ควรเก็บสิ่งเล็กๆน้อยๆมาใส่สมอง อาจจะทำให้เกิดสุขภาพจิตเราเสีย และ มุมมองของคนเรานะคะ ความรู้สึกในด้านบวก ความรู้สึกในด้านลบ เข้าใจพื้นฐานชีวิตของตัวเราเอง และอยู่คนเดียวนะคะ ดีกว่าอยู่กันสองคน เวลาให้คำปรึกษากัน รู้จักการแบ่งหน้าที่ แบ่งปัน มีน้ำใจ ทุกคนนะคะ ก็มีปัญหาแต่ละอย่างแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน และที่สำคัญนะคะ อย่าคาดหวังกับสิ่งที่ค่อนข้างจะเป็นไปได้เยอะ ให้เรามี ความที่แบบ ไม่คาดหวังเกินไปนะคะ จะได้ไม่ผิดหวัง ให้เข้าใจความหมายของเงินนะคะ ที่เงินเนี่ยซื้อความสุขของเราได้หรือไม่ แต่บางคนล้วนแล้วก็ไม่สามารถเงินซื้อได้ทุกอย่างนะคะ ค่ะ มุมมองของคนเรานะคะ ชอบกังวลในเรื่อง งานมาก ไม่ว่าจะเป็นงานกลุ่มหรือที่งานที่ทำในชีวิตจริงนะคะ แล้วก็ รู้สึกเสียใจนะคะ ในเวลาที่แบบทำงานตัวนี้ไม่ค่อยได้ดี นะคะ ความคิดนะคะ หนึ่งคือเราต้องกำหนดเป้าหมายของเราให้ชัดเจนนะคะ ว่าเรากำลังจะทำสิ่งใดสิ่งนั้นอย่าง วางแผนไว้แล้ว และแบบอยากทำให้มันประสบความสำเร็จนะคะ เราต้องค่อยๆทำไปทีละอย่างทีละอย่างนะ เพื่อจะได้เกิด ความหมายนะคะ แล้วก็ประโยชน์ของเราที่เราทำเป้าหมายอันนี้นะคะ แล้วก็ต้องประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ในงานชิ้นที่เราทำ นะคะ แล้วก็หาโอกาสต่างๆนะคะ แก้ไขปัญหางานที่ต้องเจอนะคะ ก่อนที่มันจะแก้ไขไม่ได้ แล้วก็ คบคนมองโลกในแง่ดีนะคะ ค่ะ ก็คือมองโลกในแง่ดีนะคะ หาสมาคมกับคนที่มองโลกในแง่ดี ความที่เขามีแนวคิด คำพูดในการกระทำที่เต็มไปด้วยความหวัง คนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ สามารถเห็นโอกาสวิกฤตได้เสมอ และมักจะมองปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แล้วก็ มองปัญหานะคะ เป็นเรื่องที่ธรรมดาที่เราสามารถแก้ไขได้ ไม่ต้องไปคิดเยอะนะคะ คือค่อยๆค่อยๆอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าค่อยๆปรับกันไปนะคะ ทีละอย่าง แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ อันนี้สำคัญมากๆ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เรามีจิตใจที่แบบ มันต้องแบบนี้ มันต้องแบบนี้ เราควรเชื่อมั่นใจในตัวเองมากกว่านะคะ แล้วก็ต้องรู้จักการวางแผนด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ควรกลัวความล้มเหลวนะคะ ถึงแม้ว่างานชิ้นนี้จะออกมาไม่ดีนะคะ เราก็ต้อง เขาเรียกว่าเราก็ต้องมั่นใจเอาไว้นะคะ เสียใจได้นะคะ คนเราต้องมีผิดพลาดอะไรกันบ้าง แล้วก็ หาสิ่งใหม่ๆเรียนรู้ตลอดเวลานะคะ เราควรปล่อยวางเรื่องที่เราควบคุมมันไม่ได้นะคะ แบบว่าเหมือน เราถูกกดดันมาเยอะๆ เรากดดันตัวเอง เราก็ควรปล่อยวางให้มีจิตใจที่สงบนะคะ ได้ออกไปผ่อนคลายบ้าง ไม่ทำให้ตัวเองเกิดความเครียดและเสียสุขภาพจิตของเรามากเกินไป อย่าหมกมุ่นกับงานนะคะ ให้เรามีสมองที่ปลอดโปร่ง ได้พาตัวเองออกไปหาอะไรอร่อยกิน พยายามอ่อนโยนและถนอมหัวใจตัวเองให้มากๆนะคะ เพราะว่า ถ้าเราไม่ใจดีกับตัวเองแล้วใครจะมาใจดีกับเรานะคะ ออกห่างนะคะ จากพวกเรื่องที่แบบดราม่าหรือว่า มันเกี่ยวกระทบกับจิตใจของเราอะ เราไม่ควรเก็บเรื่องนี้เอามาใส่สมองนะคะ จะทำให้ตัวเองรู้สึกไม่ดีเปล่าๆนะคะ ค่ะ ความคิดและมุมมองนะคะ ก็ ทุกคนล้วนแล้วอาจจะแบบไม่เหมือนกันนะคะ ก็ต่างคนต่างมีหน้าที่ที่ต้องทำนะคะ ค่ะ รวมๆแล้วนะคะ ก็คือความคิดเห็นของคนเราเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าสามารถคิดเห็นไม่เหมือนกันอย่างเรานะคะ คิดเห็นว่า เวลาออกไปเที่ยวเนี่ย ควรจะไป รถตัวเองหรือรถเมล์มากกว่ากันนะคะ อย่างเช่นบางคนอาจจะออกไปด้วยรถยนต์ตัวเองนะคะ เพื่อสะดวกสบาย แต่เราคิดว่าถ้าออกไปด้วยรถเมล์เนี่ย มันก็จะนั่งแค่สายเดียวแล้วก็ถึง อันนี้นะคะ คือตัวอย่างที่ความคิดเห็นของเราไม่ตรงกันนะคะ คนทุกคนนะคะ ล้วนแล้วแต่ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ ถึงตรงกันก็ส่วนน้อยนะคะ แต่เชื่อได้เลยค่ะว่า ทุกคนล้วนแล้วความคิดเห็นและมุมมองความคิดของคนเราแตกต่างกันไปนะคะ ค่ะ ก็ อันนี้ก็เป็น เนื้อหาเกี่ยวกับข้อมูลความคิดเห็นและ มุมมองของคนในสังคมนะคะ ที่แบบ แตกต่างกันออกไป ค่ะ ทุกคนล้วนแล้ว สามารถมีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ เชื่อเถอะค่ะว่าทุกคนไม่สามารถชอบให้ใครมาบังคับจิตใจหรือว่ากดดันในสิ่งที่ตัวเองทำ ทุกคน อย่างเช่นเราเนี่ยชอบทำแบบเรื่อยๆไม่รีบนะคะ ไม่ชอบให้ใครมานั่งเจ้าจี้เจ้าการนะคะ ต้องมานั่งเอาอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ คนเรานะคะ อยู่กับตัวเองแล้วมันจะคิดงานออกมากกว่าอยู่กับคนอื่นนะคะ เพราะว่าไม่ชอบความวุ่นวาย และรวมๆแล้ว เรานะคะ คือคนที่กำหนดชีวิต กำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง ไม่เคยรอให้ใครมาบอกนะคะ เราใช้วิธีในการลงมือทำ เรียนรู้ถูกผิดนะคะ เป็นเรื่องปกติ เราไม่ต้องมานั่งให้ใครคอยเจ้ากี้เจ้าการนะคะ เราทุกคนล้วนแล้วมีความฝันของตัวเอง อยากจะประสบความสำเร็จของตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ อยาก จะออกไปสู่โลกภายนอก ดีกว่าโลกคับแคบนะคะ เราต้อง คิดให้ไกลนะคะ ว่าเราจะทำสิ่งไหนสิ่งไหนให้เกิดประสบความสำเร็จนะคะ ค้นหาวิธีพัฒนานะคะ สามารถช่วยเหลือคนอื่นนะคะได้ เราควรหาสิ่งที่เราชอบนะคะ สนใจชอบที่จะศึกษาว่า อันนี้ทำยังไง อันนี้ทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ ปัญหาที่เข้ามาต่างๆในชีวิตของเรานะคะ เราสามารถค่อยๆแก้ปัญหาปรับปรุง หรือค่อยๆคิดทบทวนเข้าใจในสิ่งที่ปัญหามันเกิดขึ้นนะคะ เราไม่ควรจะเอาตัวเองโทษแต่ตัวเองนะคะ เราควรใช้เวลาในความคิดของเราให้ดีที่สุดค่ะ หลายๆปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่นในข่าวที่เขาฆ่ากันหรือว่าทะเลาะกันแค่เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะคะ ที่ความคิดของคนเราไม่ตรงกัน อันนั้นเขาใช้อารมณ์มากกว่าความคิดนะคะ เขาห่วงแต่ว่าอารมณ์ของเขา สุดท้ายเขาก็มาคิดได้ในตอนทีหลังว่าเขาไม่ควรที่จะทำแบบนี้ไปนะคะ การมีเรื่องกันไม่ใช่ทางออกเสมอไปนะคะ เราควรหันหน้ามาคุยกันให้ดีกว่านี้นะคะ อย่าเก็บตัวอยู่คนเดียวนะคะ ความคิดของคนเรามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะ ในแต่ละมุมมอง คนเราอาจจะถูกคนอื่นว่าในสายตาของเขาว่าเราไม่ดีอย่างนั้น เราไม่ดีอย่างนี้ แต่เราจงทำให้ตัวเองเป็นตัวเองมากที่สุดดีกว่าแคร์คำพูดของคนอื่นนะคะ เราไม่ควรเอาคำพูดของคนอื่นที่พูดไม่สนใจเราหรือว่าพูดให้เราดูไม่ดีนะคะ เก็บมาใส่ใจ เราควรจะเอาตัวเองเนี่ยปรับปรุงตัวเองมากขึ้น และเราก็ไม่ควรโต้ตอบกับคนที่มาว่าเราเสียหายๆด้วยค่ะ เราต้องมีความรู้ไหวพริบการปรับตัวและความคิดของเรานะคะ รวมๆแล้วนะคะ ไอความคิดเห็นหรือความคิดและมุมมองของคนอื่นนะคะ และตัวเราไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะ เราก็ควรทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ เพื่อจะแต่ที่สำคัญคือห้ามสร้างความเดือดร้อนแก่คนอื่นนะคะ เราควรจะยึดมั่นในจิตใจเราให้มากที่สุด แต่การแสดงความคิดเห็นของคนเราเป็นการแสดงออกที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านลบหรือด้านบวก เราควรให้กำลังใจสำหรับคนที่ท้อหรือคนที่เหนื่อย เราควรให้โอกาสในตัวเองมากขึ้น โลกนี้นะคะ ไม่มีใครเกิดมาเพอร์เฟกต์สมบูรณ์ และดีไปทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างโตมาในสังคมที่แตกต่างกัน มุมมองไม่เหมือนกัน แน่นอนค่ะ ว่าต้องมีการเห็นต่างกันเป็นปกติอยู่แล้ว ไม่คิดว่าตัวเองเป็นส่วนกลาง เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ เราควรมีสัมพันธ์ต่อมนุษย์ด้วยกันแบบดีนะคะ